สวัสดีครับ ผมคือ Songpon The Assassin นะครับ เอาละวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hitman นะครับ มาตอนนี้เราก็มีเป้าหมายอยู่2ราย แต่ตอนนี้ผมจะทำ challenge ยาพิษ Only Poison Only นั่นเองครับผม มา เราดูซิว่าเราจะเตรียมของอะไรไปบ้าง อย่างเช่นเราจะใช้ เราจะเริ่มที่ยาพิษอันนี้ก่อน คือตอนนี้คือเรา จะ เดี๋ยว ผมขอเตรียมยาพิษก่อนแล้วกันนะผมตอนนี้ ผมจะใช้แค่ยาพิษ2อัน2ขวดนะผมเอาไว้ซ่อน ก็เก็บไว้กับตัวอันนึง ซ่อนไว้ในเกมอันนึงนะผม ผมต้องใช้2คนมาลุยกันเลยโหมด professional เลยมา จัดไป เสียงพูดผมจะเบานิดนึงนะผมถ้า ไม่ขัด
Welcome to Paris, 47.
ครับผม
The show is just about to start.
คือพอดีผมพูดไม่เก่งเท่าไหร่
This is the red carpet event of the season, and the guest list is a veritable who's who of the global fashion elite. You will find Victor Novikov basking in the spotlight, while Dalia Margolis hosts the heavily guarded auction on the second floor
โอเคเราเข้ามาในงานเลี้ยง ใน
for a group of Iago's top customers.
ปารีส ฝรั่งเศสครับ
Now, event security will keep a watchful eye on any suspicious activity, but I trust your timeless look shall fit right in. Good luck, 47.
เราจะทำให้เนียบและเนียนที่สุดนะครับผม โอเค เราก็เดินไปตาม ทางไปเรื่อยๆนะครับ กระตุกนิดหน่อยแต่โอเคผมไม่เป็นไรเล่นได้ เอาละ แล้วก็เดินตามชิวๆไปครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมโอเค Poison Only นี่คือเป็น challenge ที่แบบก็มีความยากระดับตา
Welcome, sir.
ม map นะ
Enjoy the show.
แต่อันนี้คือถ้า อยากจะลองก็ได้นะผมไม่ขัดข้องครับ และนั่นก็เป้าหมายเรา
That is Victor Novikov,
โอเคเราจะไม่ฆ่า
head of Sandwind and ringleader of Iago.
เขาตอนนี้เลยรอก่อน เอาละ
Quite the resume.
เราก็ไปตามแผนเลย เข้ามาในห้องนี้แล้วก็หยิบยาพิษออกมาโอเคแค่นั้นแหละ ตอนนี้แผนของผมคือเราจะพัง ระบบกล้องวงจรปิดก่อน เราจะพังระบบกล้องวงจรปิดก่อนเพื่อไม่ให้เราโดนจับได้นะครับโอเค ผมจะใช้วิธียิงปืนเข้าไปเลยก็ได้ครับแต่เดี๋ยวผมใช้วิธีนี้ก่อนล่อมันออกมา โอเค ให้มันออกมาดิ ให้มันออกมา มาดูซิว่าไม่มีใครโยนของใครทำของตกหล่นไปหรือเปล่าวะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมมาขอนวดคอหน่อยมานี่เฮ้ยมาขอนวดคอหน่อยเรียบร้อยเอส เราไม่ต้องฆ่าเขาแบบปล่อยไว้ให้เขานอนไป เผื่อเขาจะง่วงหน่อยโอเคเก็บประแจมาด้วยเดี๋ยวลืม เอาละ ตรงนี้ก็ทางสะดวกครับผมลากเข้าไปที่กล่องตรงนั้นนะครับ เล่นตามผมได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับเอาละทีนี้ก็ทิ้งเขาลงไปข้างล่างนี้ครับผมแล้วก็เปลี่ยนชุดซะเลย แกล้งทำเป็นตำรวจหมอบเนียนๆเอาละทีนี้ก็ เดินเข้าออกได้ชิวๆแล้วตอนนี้ คือตำรวจนี้จะได้แค่เข้าได้แค่ชั้นใต้ดินสวนแล้วก็แค่ชั้น1ถึง2ผมชั้น3นี่ขึ้นไม่ได้
I got a feeling this evening is going to be
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอันนี้ มาแล้วก็ปิดระบบกล้องวงจรปิดนะครับแค่นั้นส่วนจุดสีขาวๆนั้นอย่าให้มันเห็นดีครับไม่งั้นสงสัยเรา ไม่งั้นมันสงสัยเราได้ผม มันจำเราได้ครับนั่นแหละ โอเคเมื่อกี้เราจะทำอ้อใช่โอเค ทีนี้ก็เราก็เดินไปที่ฝั่งหนึ่งของครัวครับไปทางนี้ ทางนี้เลยครับผม โอเคตรงนี้มีท่อแป๊บหยิบมาก่อน หยิบอะไรได้ก็หยิบนะครับผม ทีนี้ก็เราก็เดินไปห้องนี้จะมีพนักงานเสิร์ฟ2คนยืนคุยกันอยู่นะครับ เราแค่รอให้ใครสักคนออกมา ให้เข้ามาในห้องนี้ ปึ๊บ
What the hell is a
รอออกมา เสียงอะไรอะ
Your turn.
ไปดูดิไปดู
Yeah, okay.
เนี่ยไปดูกันนั่นแหละ ไปดูทีนี้ก็เอาประแจฟาดหัวแม่ง มา อะไรของมึงไอสัตว์ ชิบหายแม่ง เมื่อกี้องศาแม่งผิดไปเลย มันเลยรู้เลยแต่โอเคไม่เป็นไร เราแค่โยนใส่กล่องก็เรียบร้อยแค่นั้น มันก็เนียนกริบเหมือนเดิมไม่มีใครรู้โอเค ทีนี้ก็ ไปทำตามแผนต่อไปเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้ว เอาละทีนี้เราก็เดินไปตรงนี้นะครับ คือวิธีวางยาพิษมันก็มี หลายอย่างนะผมทั้งฉีดเข็มยาพิษก็ได้ทีนี้เรามาอ่านตรงนี้ก่อน วิธีทำค็อกเทลนะครับ คือไอ้วิกเตอร์โนวิคอฟนี่นะ มันชอบแดกค็อกเทลและมัน ก็คือต้องให้พนักงานเสิร์ฟเป็นคนทำแต่เผอิญคือพนักงานเสิร์ฟแถวนี้ไม่ทำไม่เป็น มันก็เลยยังหงุดหงิดหน่อย มันอยากแดกนะแล้วก็จัดให้เขาหน่อย พร้อมกับส่วนผสมยาพิษ สักอันหนึ่ง โอเค ไขควงหยิบมาด้วย หยิบทำไมไม่รู้แต่หยิบมาแล้ว
Do you have cigarettes in the bar?
ไงสวัสดีพวก
No? Good. It's such a nasty, nasty habit.
เพื่อน อ้าวไม่มาพอดีว่ะโอเคทีนี้แหละ พอดีเป๊ะเลย และไม่มีคนจำหน้ากูได้หนึ่งคนแต่ไม่เป็นไร ไปยืนตรงนั้นจะแม่งไม่รู้ละ ไงสวัสดีวิกเตอร์
Hi, waiter.
ไง
Excuse me, could you give me a minute?
อะไร งงเฮียอะไร
Thank you.
อะไร
You.
อะไรไงมึง
You look like you know what you're doing.
ว่าไง
Make me a bare knuckle boxer.
รู้แล้วว่ามึงอยากทำอะไร
Coming right up, Mr.
ชง
Novikov.
วอก้าให้หน่อยได้ เลยครับอ้าวเยี่ยม
Finally, a professional.
เลย
Glad I hired one.
เจอพนักงานดีเด่นแล้วเอาละ เราก็ชงให้เข้าไป เขย่าซะ ร้อย มาเสิร์ฟแล้วครับคุณโนวิตคอฟ จัดให้เลยตามคำขอ เอาละทีนี้เราก็ใส่ ยาชูกำลังเข้าไปครับผมเรียบร้อยเขาจะได้ดีดๆหน่อยโอเคแล้วก็ไปแค่นั้นเลยครับ <laughs> นี่ เฮ้ยเราหยิบได้ หยิบมาหยิบมา ถ้ามันขึ้นเตือนเราหยิบไม่ได้ผมเราหยิบนี่คือ ชิบหายเลย โอเค แล้วทีนี้เราก็เรียบร้อยครับผมตายหาไปแล้ว
147.
<laughs> โอเค เนียน
Time to find Dalia Margolis.
เฮ้ยทำไมวะเกิดอะไรขึ้นอ่ะสำลักน้ำมั้งไม่รู้อ่ะแม่งแดกเร็วไปอ่ะโหไม่น่าเลย โอเคทีนี้เราก็ขึ้นทางนี้ บ่อยชุดนี้เราจะขึ้นชั้น2ไปเลยผมมันแบ่งแยกผมคือเราใส่ เสื้อบ่อย พนักงานเสิร์ฟสีแดงแต่ถ้าชั้น2ชั้น3ขึ้นไปเราจะใช้สีฟ้าเพราะฉะนั้นเรา รัดคอแม่งนี่ก่อน จะได้เป็นช่างไฟแล้วก็ ปลอมตัว ทิ้งล่างทิ้งไว้ตรงนี้แหละโอเค จริงๆจะลากศพเข้ามาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็แต่เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั้นไม่เห็นมันเสี่ยงเกิน เดี๋ยวแผนรั่ว โอเค มาเราเดินขึ้นไปนี้ ไงสวัสดีครับบริการ ผมก็แค่ช่างไฟมาตรวจเช็คอาคารเฉยๆไม่มีอะไร ทีนี้เราก็จะจัดการไอ้บอยคนนี้ มาเอาท่อแป๊บมา <laughs> ท่อแป๊บ โอเคปิดประตู ฟาดแม่งเลย ยืนไอแผ่นทำเหี้ยอะไรตรงนี้มาอู้งานหรือไงมาเดี๋ยวกูทำงานแทนเอง มานี่เลย มาเข้าตู้ไป โอเค เปลี่ยนชุดซะ โอเคแล้วก็ทีนี้ก็ไป ทีนี้แล้วก็ ปีนระเบียงตรงนี้นะผมถ้าเราขึ้นบันไดมันจะตรวจเช็ค มันจะเช็คตรวจนะผม มันจะเช็คตามตัวเพราะเรามีปืนเรา ไปไม่ได้แต่จริงๆจะขึ้นไปได้แหละแต่เราต้องทิ้งปืนไว้แต่ผมไม่เอาอะ ขึ้นทางนี้ละ มันก็จะช้าหน่อย ก็แล้วแต่เลยครับว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่เลย โอเคปีนขึ้น เราจะปีนขึ้นท่อนี้แหละทางลัดของเรา โอเคปีนขึ้นไป นะครับ ปีนขึ้นไปแล้วก็จะจ๊ะเอ๋กับลูกค้าผม <laughs> ไปสวัสดีครับ ไง พอดีอยากออกกำลังกายครับไม่มีอะไรครับแค่นั้นแหละมาใส่ ชูกับใช้ยาชูกำลังหน่อย
Enlighten me, Nicholas.
ดาเรียมอร์กริจะได้แบบฮึกเหิมหน่อยโอเคทีนี้ก็ แล้วก็รอให้เจ้าตัวมาแดกครับผมแค่นั้นครับ ไม่มีอะไร ทีนี้เราก็เดินชิวๆได้ครับตามสบายก็ รอไป ยาวๆครับผม รอให้เจ้าตัวมันมา โอเค ระหว่างรอ ก็
But just the fact that they know about it.
Hey, waiter, what's up?
เช็ดโต๊ะไปก่อนแล้วกัน
Let's not take any chances.
เราเป็นพนักงานเสิร์ฟอะ ครับ
It's time to get in touch with Noel Crest.
มาต้องเช็ดโต๊ะหน่อย รอไปยาวๆครับผม
Thoroughly reliable man. We've used him and his team in the past.
แล้วเราก็ฟังไอ้สองตัวนี้คุยไปด้วย
They'll make sure this thing never sees the inside of the courtroom. <clears throat>
จะว่าไปวิวก็ สวยดี เหมือนกันนะเนี่ย
Crest is not a lawyer, Nicholas.
โอเค รอไปยาว
Right. Goodbye.
ๆ มายังวะ
Andrea Martinez, the most powerful woman in the Delgado drug cartel.
เขาทำธุรกิจอยู่ เว้ยโอเครอ ไปยาวๆครับ
Oh, if I had a dollar for every internal memo I read about you.
You'd have exactly 12 measly bucks. We've got eyes in Washington too, Miss Brent.
<laughs> Touche. Hey,
โอเค
is it really true that your village was burned down by a gang of outlaws when you were 12?
กำลังมา แล้ว
And that you and Hector Delgado went on a bloody
ไปไหน เอ้ามันไปนู่นฮะ โอเค ไม่เป็นไร
vendetta during which he lost his right leg to an RPG fired from a cello case?
รอไป เดี๋ยวมันก็มาดื่มไม่เป็นไร จริงๆมันอีกมีวิธีหนึ่งก็ คือ
In so many words,
เราสามารถปลอมเป็นเฮลมาร์คูเกอร์ได้ผม
no.
Oh.
ไอ้คนหัวล้านที่อยู่ตรงนั้นที่ถ่ายแบบ
So what do you make of her?
ข้างล่างนะครับที่ใส่ชุดสีฟ้านะครับผมเราปลอมเป็นตรง
Margolis? Well,
นั้นได้นะครับผม
she makes just about every man go googly-eyed.
แล้วก็ไปเดินแบบแล้วก็ ขึ้นมาหาดาเรียมงโกลิสได้เลย
I don't have to tell you how powerful a weapon that is.
ครับผม แต่กรณีนั้นต้องใช้เข็มฉีดยาพิษนะผม
And she is certainly clever. If I were her,
ตอนนั้นมีจังหวะใช้ได้
I'd ditch that Novikov guy.
เช่นกัน แต่นี่ใช้วิธีนี้ดีกว่า
Dead weight.
Mr.
ก็แล้วแต่ผม
Fashion. I used to date a man like that.
ได้ครับ
Congressman. It's a wonderful feeling to have a rich, powerful man utterly under your thumb.
I like you, Mel. Too bad we have to be enemies.
Frenemies, then. Enemies are so 20th century.
จริงๆวิธีฆ่าที่ผมชอบที่สุดก็เป็น sniper ครับผมไปยิงตรงนู้นยิงตรงเคนตรงนั้นสีแดงตรงนั้นผม ก็แค่ ยิงพุ่งมาแล้วก็ล่อให้มันออกมาดูแล้วยิง
That is Dalia Margolis, supermodel turned
ได้เหมือน กันครับผม
Yes, my friend.
spy master.
โอเคมาละ มา
Yeah, the auction, yes.
แดกเข้าไป
This evening is turning out to be quite profitable, I think.
เอาละครับแดกไปแล้ววึบเรียบร้อย
That's a lie.
เอื้อตาย
Both targets are down.
<laughs> เรียบร้อย ไปละ
Great work. Now head towards an exit.
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะไม่รู้เหมือนกันน่ะสำลักน้ำตายหรือเปล่าวะชิบหาย น่าสงสารเขานะครับเนี่ยโอเค ทีนี้เราก็เดินจากไปอย่างสบายใจนะครับ โอ เค
Looking good, waiter.
ค่อยๆเดินครับช้าๆนิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็แค่พนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งนะครับ ไงวันนี้บอยเป็นไงบ้างครับ น่าจริงชิบหาย รอใจเย็นใจเย็น เราจะทำเนียนๆนะครับ ทีนี้ก็เราก็หนีทางไหนก็ได้ครับผม หนีขึ้นฮอก็ได้ครับผมแล้วแต่ครับ โอเคทางไหนดีวะทางนี้แล้วกัน ไงสวัสดี โอเค ไงหวัดดีพวก อู้งานไหมเนี่ย ฮะ
You get more beer nuts, will you?
อ๋อไม่ได้อู้ใช่ไหมโอเคถ้าอู้เดี๋ยวกูยิงทิ้งไอ้สัตว์ โอเค เดินไปแบบเนียนๆ เอาละนี่แหละทางออกผม ส่วนมากผมออกทางนี้บ่อยเพราะแม่งลับดีเอาละ เรียบร้อยทีนี้แหละ เรียบร้อยภารกิจสำเร็จนะครับ โอเค challenge ทั้งหมดนี้ผมก็ทำไปแล้วเยอะพอสมควร เอาไป3ได้3ดาว จริงๆควร4ดาวน่าจะหักไอ้ตรงที่ ผมไปตีพนักงานบ่อยคนนั้นแล้วมันเห็นนะ น่าจะตัดคะแนนตรงนั้นนะแต่โอเคไม่เป็นไร นี่ครับวิธี ใครจะเอาไปใช้ได้ผมก็ใช้ได้ครับไม่ห้ามโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวคราวหน้าก็จะเป็นภารกิจนี้ครับที่ Italy World of Tomorrow ก็ รอชมแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยครับผมถ้าชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผมผมจะตอบกลับ อย่างสุภาพนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับบาย